ถ้าหากพูดถึงนักร้องที่มีชื่อเสียงระดับโลกแล้ว คงไม่มีใครไม่รู้จักกับไมเคิล แจ็กสัน หลายคนคงเคยได้ยินชื่อเสียงของไมเคิล แจ็กสันมาบ้างแล้วไม่มากก็น้อย ไมเคิล แจ็กสัน เป็นตำนานราชาเพลงป๊อปชื่อดังของโลก เจ้าของท่าเต้นมูนวอล์คที่เป็นเอกลักษณ์สร้างชื่อเสียงของเขาทำให้ไมเคิลได้เดินทางไปเปิดคอนเสิร์ตทั่วโลกรวมถึงที่ประเทศไทยด้วย ไมเคิล โจเซฟ แจ็กสัน หรือไมเคิล แจ็กสัน เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่อินเดียนาในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเขาเป็นลูกคนที่เจ็ดในบรรดาพี่น้อง เก้า คนของโจเซฟ วอลเตอร์ และแคทเธอรีน เอสเตอร์ เขาเข้าวงการนี้เมื่ออายุ เจ็ด ขวบ โดยรับหน้าที่เป็นนักร้องนำในวง The Jackson Five หลังจากนั้น สี่ ปี เขาได้ออกอัลบั้มที่มีชื่อว่า Gotta Be There ขณะนั้นไมเคิล แจ็กสันมีอายุเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีเท่านั้น หลังจากที่อัลบั้มดังกล่าวออกมา ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้ชม โดยต่างตะลึงในความสามารถของเขา เพราะเพลงของไมเคิล แจ็กสันได้รับความนิยมจนติดอันดับหนึ่งในสามของเพลงด้วยกัน เมื่อไมเคิลอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี เขาได้ปล่อยผลงานออกมาโดยใช้ชื่ออัลบั้มว่า Off the Wall ซึ่งผลงานนี้ของเขาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีอีกครั้ง โดยตอนนั้นมียอดขายถึง ยี่สิบ ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก ตามด้วยอัลบั้มที่มีชื่อว่า Thriller ซึ่งจำหน่ายได้ถึง หกสิบ ล้านก๊อปปี้ทั่วโลก โดยจากสถิติยอดขายเราจะเห็นได้ว่ายอดขายของอัลบั้มที่ไมเคิล แจ็กสันทำออกมานั้นมียอดสูงขึ้นเรื่อยๆ แสดงให้เห็นว่าชื่อเสียงของไมเคิล แจ็กสันกำลังโด่งดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากนั้นไมเคิลก็ออกผลงานอัลบั้มออกมามีหลายเพลงที่ติดชาร์ตอันดับหนึ่งจนมาถึงเพลง You Are Not Alone ที่อยู่ในอัลบั้ม History เป็นเพลงหนึ่งที่สร้างประวัติศาสตร์เพลงให้แก่เขา โดยเพลงนี้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งโดยใช้เวลาวางจำหน่ายเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้น สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของไมเคิล แจ็กสันที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนั่นก็คือท่าลูบเป้าหรือท่ามูนวอล์กนั่นเอง ไมเคิล แจ็กสันได้ออกทัวร์คอนเสิร์ตไปทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วย เขาเคยมาประเทศไทยเพื่อแสดงคอนเสิร์ตถึงสองครั้ง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก และปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นอกจากนี้ชื่อของไมเคิล แจ็กสันยังได้ปรากฏอยู่ในเพลงทับหลังของวงคาราบาวเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ครั้งนั้นเพลงนี้ได้ถูกนำไปใช้ในการเรียกร้องทวงคืนทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์จากสหรัฐอเมริกา ในเนื้อร้องมีใจความว่าเอาไมเคิล แจ็กสันคืนไปเอาพระนารายณ์คืนมา และต่อมาในปีคศ สองพันเก้า ไมเคิล แจ็กสันได้เสียชีวิตเมื่ออายุ ห้าสิบ ปี ด้วยโรคหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน โดยเขาถูกนำตัวส่งที่โรงพยาบาลที่ลอสแองเจลิสเมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบหกนาทีตามเวลาในประเทศไทย ก็ได้มีการแถลงข่าวว่าไมเคิล แจ็กสันเสียชีวิตลงแล้ว เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้แฟนคลับของไมเคิล แจ็กสันที่รอดูคอนเสิร์ตของเขาอยู่เสียใจและโศกเศร้าไปตามๆกัน แต่ถึงอย่างไรแม้เวลาจะผ่านไปชื่อเสียงของไมเคิล แจ็กสันก็ยังก้องอยู่ในหัวใจของแฟนๆทุกคน และนี่คือประวัติส่วนหนึ่งของไมเคิล แจ็กสัน หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ